เอาทีนี้เดี๋ยวพาไปแลกอีกงานหนึ่งที่เป็นงานใหญ่ของภูเก็ตแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ กับงานคเณศจตุรถีอย่างยิ่งใหญ่ค่ะศรัทธาศิลป์สีสันสะเทือนทั้งเกาะค่ะ
อืม
อันนี้เห็นว่ามีผู้คนนับหมื่นแห่สั้นเซินค่ะ ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
อืม
อันนี้นะคะที่เราเห็นจากภาพเลยคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนทั้งเกาะภูเก็ตกันเลยค่ะ ด้วยพลังศรัทธาและก็สีสันแห่งวัฒนธรรมอินเดีย กับการจัดงานคเณศจตุรถี 2568 เป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่เพื่อจะกระตุ้นการท่องเที่ยวและการเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ ระหว่างซ่องแผ่นดินไทยอินเดียค่ะ สืบสานความเชื่อความศรัทธาตามแบบฉบับประเพณีดั้งเดิมของอินเดีย ที่มีการสืบทอดกันมาว่า 135 ปี ก็มีผู้คนมาร่วมงานนับหมื่นเลยค่ะ
อืม
ตื่นตาตื่นใจไปกับขบวนแห่กลองมงคลนะคะที่เขาชื่อว่าโททัสสะที่บินตรงมาจากรัฐมหาราษฎระนะคะประเทศอินเดีย ที่สะท้อนพลังแห่งความศรัทธาค่ะ กลองกระดังกระหึ่มไปทั่วเกาะภูเก็ตเลย ในขณะที่ผลงานซิ่นสายซี่รังโคลีจากฝีมือชาวอินเดียนะคะก็ได้สร้างสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง และก็ความเป็นสิริมงคลใจกลางเมืองภูเก็ตที่บริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์ใจกลางเมืองภูเก็ตเลยค่ะ
ครับไฮไลท์นะครับสำคัญอยู่ที่การประดับตกแต่งดอกไม้สดกว่า200,000ดอกนะครับที่ผู้คนพร้อมใจกันมอบถวายแด่องค์พระพิฆเนศผู้ประทานความสำเร็จและความมั่งคั่งนะครับตลอดเส้นทางนี้เต็มไปด้วยศิลปินดารานักท่องเที่ยวองค์กรภาครัฐเอกชนและกับประชาชนในภูเก็ตครับซึ่งต่างแต่งกายด้วยชุดอินเดียสีสันสดใสนะครับรวมกับโปรยดอกไม้บูชาอย่างอลังการนอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญเดินทางมาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชยธรรมพรหมทนปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับคุณสุวิทย์พันธ์เสงี่ยมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด ภูเก็ตนะครับนายเรวัตอารีรบนายกอบจภูเก็ตนายประสิทธิ์สิ้นสวภาคนะครับรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตตลอดจนองค์กรภาคเอกชนสมาคมและชมรมต่างๆนะครับร่วมแสดงพลังศรัทธาในงานมหามงคลครั้งประวัติศาสตร์ของภูเก็ตนั่นนะครับสำหรับเทศกาลคเณศจตุรถีปีนี้นะครับจัดโดยเทวาลัยพระพิฆเนศซี่มันคณะปฏิหาดราไวนะครับตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 สิงหาคมครับกิจกรรมศรัทธาสำคัญเช่นว่า 28 เนี่ยพิธีขอพรนะครับสำหรับสตรี 29 เนี่ยวันนี้ใช่ไหมการแสดงมหาการครับ
ค่ะ
30 สิงหาต่อเช้าพิธีถวายภัตตาหาร56ชนิดครับและบทสวดอารตีสุดยิ่งใหญ่และปิดท้ายนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ31 สิงหาคมพิธีส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศกลับสู่จักรวาลทางสายน้ำณอาดราไวครับซึ่งงานนี้กล่าวดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการสืบสานประเพณีศักดิ์สิทธิ์นะครับนอกจากมาภูเก็ตเนี่ยเป็นเวทีโลกเลยน้องยอม
ค่ะ
ที่ศรัทธาวัฒนธรรมล้อมรวมเข้ากับการท่องเที่ยวสร้างปรากฏการณ์แห่งศรัทธาความรุ่งเรืองและความทรงจำที่ไม่รู้ลืมนะครับของคนทั้งโลกนะครับ
อืม วันนี้น่าไปนะครั้งแรกในประเทศไทยเราด้วยมีโอกาสไปกันได้ถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้ ครับ ซึ่ง วันอาทิตย์นี้นะโอ้โหดูเลยอลังการยิ่งใหญ่จริงๆนะ
อลังการมากค่ะ
นะครับ